แล้วคุมเลยคุมจังหวะระยะให้ได้ฮึบแก้เตะเออถอย เตะ เออเห็นไหมอันเนี้ยมันดีกว่า ฮึบ โอ้ถอยเตะเออเห็นไหม ฮึบโอ้ ได้ระยะออกอาวุธฮึบ เห็นไหม ฮึบ อู้ นะครับใช้การเตะก่อนเตะก่อนเออถอยเตะอืมนั่นแหละมาเข้ามามั่วๆเจอศอกอีกหายใจ ดูระยะ รับทำลายจังหวะ ถอยถอยถอยเตะเออ ฮึบตูม ฮึบตูม ฮึบ ตูมดีตบโต้ตบโต้เออ หายใจหายใจ ฮึบป้องกันตอบโต้อ่าดี ดีตาม เห็นไหมอ่าแก้ โอ้พุทป้องกันตอบโต้ หายใจ คำล่างเตะบนเห็นไหมอ่าแก้ ดีมาก อึ๊บป้องกันอึ๊บดีอึ๊บแก้ล่าง เสียจังหวะ ฮึบ <coughs> ถอยเตะ เห็นไหม ช้า นะครับฮึบ วนไปด้านข้างคอยได้ออกอาวุธ เห็นไหม นะออกอาวุธได้ชัดเจนแต่นี่ครูบอกให้นะครูก็เลยตั้งหลักได้ โดนแก้ ฟัง ต่อออกอาวุธค้ำมา เตะมาค้ำมา ครูป้องกันแก้ขึ้น เออ เขาป้องกันมันเป็นเรื่องของเขาการแก้มันเป็นเรื่องของเรา ออกโต้ ดี ป้องกันดีมากดีโอ้ยโอ้ย ระวังระวังเห็นไหมเขาใช้ผิดถอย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 สร้างโอกาส เห็นไหมย้ายครูบอก จิวต้องมองหาโอกาสนี่เห็นไหมเขาใช้ผิดตั้มถอยอัดเพิ่ม ย้ายครูบอกนะครับต้อง ฮึบ ตั้มถอยต้องถอยก่อน เห็นไหมต้องถอยก่อนไม่งั้นเขาจับได้ หายใจหายใจ หายใจ ฮึบ ตั้มถอยถอยถอยชัดเออเห็นไหมครูเตะไม่ทันใช่ไหมหายใจหายใจ หายใจ ฮึบ อ้ำถอย อ่าเห็นไหมครูก็ป้องกันยาก จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี เราล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้